ทางชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่นะคะได้มีการระดมทุนช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะช่วยกันทำข้าวกล่องจำนวน สองร้อย กล่องนะคะแจกจ่ายประชาชนที่เดือดร้อนเป็นวันแรก ซึ่งวันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่โดยการนำของคุณชลิตพงศ์สิริธนนนท์สกุลประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่และสมาชิกในชมรมค่ะรวมตัวกันช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะโดยร่วมการแจกข้าวกล่องจำนวน สองร้อย ชุดเป็นวันแรกซึ่งวันนี้ก็มีประชาชนนะคะเดินทางมารับข้าวกล่องกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งการเข้าแถวในวันนี้นะคะก็เป็นการเข้าแถวที่เว้นระยะห่างกันประมาณ หนึ่ง เมตร และก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย โดยทางด้านประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่บอกว่าการแจกข้าวกล่องในวันนี้ค่ะเกิดจากการที่ได้เห็นผลกระทบนะคะของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนตกงานขาดรายได้ค่ะจึงได้เปิดระดมทุนแล้วก็นำเงินของชมรมส่วนหนึ่งมาสมทบทุนในการผลิตข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนโดยเป็นการเริ่มต้นแจกวันนี้เป็นวันแรกค่ะแล้วก็จะมีการแจกต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ตามกำลังทรัพย์ที่มีโดยการแจกในวันแรกนี้นะคะใช้สถานที่บริเวณหน้าโรงแรมเกนติ้งถนนสามชัยในอำเภอหาดใหญ่ค่ะเป็นสถานที่แจกในวันแรกเนื่องจากอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบมารับข้าวกล่องเป็นจำนวนมากค่ะทำให้ข้าวกล่องที่เตรียมไว้จำนวนสองร้อยชุดหมดภายในเวลาอันรวดเร็ว โดยการแจกในวันต่อไปนะคะทางชมรมบอกว่าจะมีการกระจายกันไปแจกตามจุดต่างๆนะคะทั่วทั้งอำเภอหาดใหญ่ค่ะโดยวันพรุ่งนี้จะแจกบริเวณถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ห้าค่ะและก็ในวันถัดไปค่ะก็จะไปแจกบริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่งตรงบริเวณหน้าร้านปากหวานสโตค่ะซึ่งประชาชนที่เดือดร้อนนะคะหรือว่าต้องการรับข้าวกล่องสามารถไปรับข้าวกล่องได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมกันนี้นะคะทางชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะยังฝากไปถึงผู้มีกำลังทรัพย์นะคะที่ต้องการสมทบทุนในการร่วมทำข้าวกล่องสามารถที่จะสมทบทุนค่ะได้ที่ชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ซึ่งทางชมรมจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไปร่วมสมทบทุนกับเงินของทางชมรมในการผลิตข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะ
นี่เป็นวันแรกที่เราชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ เริ่มมาแจกข้าวให้กับประชาชนทั่วไปที่มีความลำบาก เพราะว่าในโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ ซึ่งทุกคนก็ต้องอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงาน ก็เดือดร้อนไม่มีรายได้ ทางชมรมเราก็เลยรวบรวม สมาชิก รวบรวมรายได้ เรียรายเงิน เพื่อมาช่วยกับ อาหารกลางวันนะเราจะทำประมาณเราตั้งเป้าไว้ว่าตอนนี้หกพันกล่อง วันละสองร้อยกล่องก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งถ้าเกิดสมาชิกที่ของเรามีการเพิ่มเติมหรือใครมีมาเพิ่มในการช่วย กำลังทรัพย์เราก็จะเพิ่มจำนวนวันให้มากขึ้นหรือว่าหนึ่งวันเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเราจ่ายสองร้อยกล่องยังไม่ใช่เพียงพอเราอาจจะเพิ่มจำนวนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งใน สามสี่ วันนี้เราจะแจกอย่างนี้ไปก่อนนะก็จะเวียนไปหลายๆที่แล้วก็เราจะมีรถเคลื่อนที่ไปตามชุมชนที่มาไม่ถึงหรือว่าอยู่ไกลเราก็จะไปถึงถึงที่กับใกล้บ้านเขาเลยเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะ ก็ยังไงตรงนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนชาวหาดใหญ่ถ้าท่านใดเห็น คิดว่าอยากจะช่วยหรือสมทบก็เชิญได้นะครับในชมรมเราก็มีรับร่วมมาสมทบเพื่อจะได้จำนวนวัน การบริจาคได้มากขึ้น ชุมชนไหนที่ได้เห็นข่าวก็อยากจะให้เราเนี่ย เอารถเคลื่อนที่ไปแจกถึงชุมชนท่านก็ขอท่านติดต่อมาได้ทางเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง แปดห้าเจ็ดหก ครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้อีกครั้งหนึ่งว่าให้ท่านติดต่อมา ชุมชนไหนที่ลำบากจริงก็ติดต่อมาได้เลยครับเรายินดีช่วยเหลือเพราะว่าอันนี้เราก็เหมือนกับเป็นการ เเราทำธุรกิจในหาดใหญ่เราก็อยากจะคืนเงินคืนให้กับสังคมในหาดใหญ่เราเหมือนกัน
สำหรับคุณผู้ชมใครที่อยากจะร่วมสมทบทุนนะคะในการที่จะ จัดทำข้าวกล่องในครั้งนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ของ Hi Songkhla ค่ะหรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่แฟนเพจ Facebook ของชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ก็ได้นะคะจะได้เป็นการแบ่งเบาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตของไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ล่ะค่ะ